เดี๋ยวผมจะพามาดูผมผลงานนะวันนี้ได้เท่าไหร่ละ ถุงนึงอยู่โน่นนะผมนะฝั่งโน้น เดี๋ยวมาดูถุงนี้ครับถุงนี้เนี่ย นี่ที่มีไอช่อนใหญ่นะ นี่ มันมาเท่านี้ถือว่าได้เยอะอยู่ผม ครับผมสวัสดีครับ วันนี้อยู่นาครับผมมาหาอยู่หากินครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะหลังจากที่มาคนเดียวหลายครั้งเนาะวันนี้ผมมากับพ่อนะครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ พ่อมาทอดแหครับผมเดี๋ยวผมจะงมนะครับ ปลาไม่รู้ยังเหลือหรือเปล่านะผมเพราะว่า วันนี้ดูเงียบๆนะผม มาครั้งก่อนเนี่ยปลายังเยอะอยู่นะแต่ว่ามารอบนี้คือมัน ดูเงียบๆแปลกๆครับผม น่าจะ มีคนมาแอบ เอากลางคืนนะผมนี่นะ มาเดี๋ยววันนี้ก็ลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่าน่าจะพอกินอยู่ผม นี่มาที่สระตัวเองเช่นเคยนะผม วันนี้ปลาซิวไม่ได้เอานะครับวันนี้จะมา จับปลาตัวใหญ่นะครับผม ปลาตัวที่มันใหญ่กว่าปลาซิวนะ โอ้โห นี่ครับน้ำในสระใกล้แห้งแล้วผม อีกไม่กี่เดือนน่าจะแห้งนะครับตรงนี้ เดี๋ยวให้พ่อรอจังหวะครับผม โอ้ <laughs> ปลาซิวเยอะครับผมนี่นะ ก็จะลงงมฮะทีนี้ นะครับก่อนจะงมนะครับต้องมีการเหยียบลูกแหให้มันจมลงไปที่โคลนครับผมเพราะว่า แหนี่มันไม่ใช่แหที่เขาเรียกแหผูกเพาเนาะเวลาที่ หว่านลงไปแล้วไม่ต้อง เหยียบลูกแหนะครับแต่อันนี้คือต้องเหยียบนะ เดี๋ยวลองงมลองดูผมทีนี้ แต่ว่า ดูเงียบๆนะผม นะ โว้โว้โว้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม นี่ครับ พ่อบอกว่าเจออยู่นะผม เมื่อกี้ผมว่าผมได้เหยียบนะแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะหลุดออกไปแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ผมงมมือเดียวนะไม่ค่อยถนัดผม นะพ่อบอกว่าเจอแล้ว โอ้นี่ โอ้โหปลาช่อนครับผมตัวเริ่มเลย เดี๋ยว โบ ไป ลดความเสี่ยงผมเดี๋ยวเอาขึ้นไป ด้านบนดีกว่านะผมเนี่ย วานทีแรกก็มานะครับวันนี้ <laughs> โอ้นี่ตัวเบอเริ่มนะครับ โอ้โห มันมานอยู่ผม <laughs> พอกินแล้วนะผม <laughs> นี่ปิดคลิปกลับบ้านเลยก็ได้นะวันนี้ นี่หนึ่งตัวตัวแรกผมมันหมาน เดี๋ยว ผมต้องหาไม้มา ทำหลักไว้ก่อนนะผม นี่ปลาช่อนตัวเบอเริ่มครับผม มันมานอยู่ เนี่ยผมก็เอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับเห็นนะมันแช่น้ำอยู่นะผม นะเอาไว้ด้านบนเดี๋ยว มันจะแห้งตายก่อนผมมาเดี๋ยวลงงมอีกครับผม วันนี้ถือว่าหมานแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหมานแค่ตัวเดียวหรือเปล่านะ แล้วก็มันมีพวกหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ก็เยอะโอ้ ปลาครับเมื่อกี้มันกระโดด ได้แล้วปะ พอบอกว่าเจออีกแล้วนะผมยังไม่เจอสักตัวนะผมงมมือเดียวนะผม โอ้นี่ปลาช่อนเหมือนกันครับผมแต่ว่าตัวนี้ตัวเล็กกว่าครับผม มันหมานอยู่ครับ <laughs> ผมยังงมไม่ได้สักตัวนะวันนี้ งมมือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ฮะ มือหนึ่งต้อง ถือกล้องนะครับผม รอบนี้หมดแล้วนะผม ก็ได้2ตัวมันๆอยู่ครับเดี๋ยวพ่อก็จะรื้อแหนะผม เดี๋ยวจะกู้แหขึ้นมาแล้วก็ จะทำการหว่านใหม่ครับ ไป เดี๋ยวผมขอ เดินไล่ปลาก่อนนะผม เดี๋ยวให้พ่อตั้งท่ารอครับผมเดี๋ยวผมจะ เดินไล่นะครับผมเดินไล่ให้ปลามันไปฝั่งโน้นนะครับ โอ้ โห เมื่อกี้มันชนเท้าผมนะ ไม่รู้ปลาหรืองูครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันรอบนี้ครับ โอ้พ่อได้ปลาหมอครับโชว์กล้องเลยพ่อ เอาเลยครับ โอ้พ่อได้อีกแล้วผมยังไม่ได้เลยนะ โอ้ผมก็ได้เหมือนกันผม ปลาดุกนะครับผมนี่ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะผมหักเงี้ยงมาแล้ว ปลาดุกครับผมส่งท้าย น่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอรอบใหม่ครับผม เดี๋ยวเดินไล่นะผม นะครับ ปลามันจะชอบอยู่ตาม ไอ้พวก กอผักบุ้งพวกนี้ครับนะ มันจะขึ้นมาหลบนะแต่ว่า อันนี้ไม่อยากเสี่ยงผมเพราะว่ามันจะมีพวกงูนะผม ผมจะเดินไล่ปลาลงไปให้พ่อนะ เดี๋ยวผมจริงๆ ถ้ามีคนมายกยอเนาะเอาปลาซิวครับนี่ถ้ามีคนเดินไล่แบบนี้มันจะได้อยู่ผมแต่ถ้ามาคนเดียวเนี่ยลำบากอยู่ครับ อ๋อ มา เดี๋ยวขอ เหยียบลูกแห่ลงก่อนนะผม ปลาดุกครับผมนี่ ผมจะหักเงี้ยงมันใต้น้ำเลยนะปลาดุกมันเป็นปลามีเงี้ยงผมเดี๋ยวมันจะแทง ปลาช่อนครับผม ตัวรุ่นๆกลางๆครับผมไม่ใหญ่มาก รอบเมื่อกี้หมดแล้วผมเดี๋ยว เอารอบใหม่ครับ ไม่รู้เสียงไมค์มันจะหายหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้กล้องผมมันล้มลงน้ำนะผม เดี๋ยวลุ้นรอบใหม่ครับเมื่อกี้ก็ได้2ตัวผมได้ปลาดุก1ตัวแล้วก็ได้ปลาช่อน1ตัวนะครับ โอ้ได้อีกแล้วนะครับผม ปลาช่อนครับผม ไล่ปลาผม มันมาครับผม โอ้พ่อก็ได้ปลาช่อนครับผม ปลาดุกครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้หักเงี้ยงนะ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูผลงานนะผม วันนี้มี2ถุงนะครับก็คือถุงนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับ ปลาตะเพียนโอ้มีปลาดุกด้วย ปลาตะเพียนที่เคยปล่อยนะครับนี่นะมันตัวเท่านี้เลยนะ เป็นปลาที่ปล่อยในช่วงต้นหน้าฝนเนาะที่ผมเคยมาทำคลิปปล่อยนะครับนี่นะ ยังเหลือมาให้กินอยู่จนทุกวันนี้นะผมนี่ตอนนี้ก็เป็น วันที่4 มกราคมนะครับผมนะ นี่ วันนี้ถือว่ามันหมานครับ นี่ถุงนึงแล้วก็ อยู่ทางโน้นถุงนึงครับผม นี่ทางโน้นปลาช่อนตัวใหญ่นะครับมา เดี๋ยวมา ลุ้นอีกรอบครับผมนี่ วันนี้ถือว่ามันหมานอยู่นะครับ นะครับปลาซิวก็เยอะนะ นี่ผม เปิดรอบมันหมานครับอันนี้ปลาช่อนนะ นี่ตัวเล็กครับผม ไป ตอนนี้หมดแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูผมผลงานนะวันนี้ได้เท่าไหร่ละ ถุงนึงอยู่โน่นนะผมนะฝั่งโน้น เดี๋ยวมาดูถุงนี้ครับถุงนี้เนี่ย นี่ที่มีไอช่อนใหญ่นะ นี่ มันหมานเท่านี้ถือว่าได้เยอะอยู่ผม นี่ครับสระเล็กๆน้ำขุ่นๆนะครับ ปลาเยอะผม นะ ไป เดี๋ยวลุ้นกันเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าจะงมหอยหรือเปล่าผม ที่แรกว่าจะงมหอยด้วยครับ ปลาดุกตัวเดียวครับ นี่ได้อยู่ครับผม ก็งมเอาตรงบริเวณที่เป็นหญ้าครับตรงขอบสระ โอ้โหนี่ครับผม ปลาช่อนครับ โอ้นี่ได้เยอะนะวันนี้ นี่มันมานอยู่ไม่ขายหน้าวันนี้ นี่ครับปลามันชอบซ่อนอยู่ตามไอ้พวกหญ้าพวกนี้ครับ มันจะมีทั้งปลาเนาะแล้วก็มีงูด้วยผมนะ ตอนนี้จะ 4 โมงเย็นแล้วนะผม โอ้2ตัวแล้วผม ผมยังไม่เจอสักตัวนะเนี่ย ตรงนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวนี้รอบสุดท้ายนะผมเพราะว่าตอนนี้หนาวแล้วนะครับผม ตัวเล็กครับผม โอ้ อ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวสุดท้ายของวันนี้นะผมนี่ ก็พอนะครับวันนี้หนาวแล้วนะ นี่มันมานอยู่ เดี๋ยวจะเอาปลารวมกันนะผม ทั้ง2ถุงนะว่าจะได้เท่าไหร่ครับ นี่ก็เดี๋ยวขึ้นไปเทรวมด้านบนนะผม โอ้นี่ผม ผลงานวันนี้ครับนี่ ได้เยอะนะครับผม นะ ปลาช่อน ตัวใหญ่นะครับผมนี่วันนี้ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วครับนะ นี่ครับ ปลาที่เคยปล่อยช่วง หน้าฝนนะผมนี่ วันนี้นะครับที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาช่อนแล้วก็ ปลาดุกนะผมแต่ว่าผมแปลกใจมากเลยไม่ค่อยมีปลาหมอนะครับ ปกติปลาหมอจะเยอะนะแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยมีนะผม ก็ได้ประมาณนี้ผม ถือว่าได้เยอะนะนี่มันหมานครับ ทีแรกก็ว่าจะงมหอยด้วยผมวันนี้ก็ผมดูเวลาก่อนนะครับ ตอนนี้ 4 โมงเย็น 3 นาทีผมก็คงจะไม่ได้งมหอยแล้วก็คงจะกลับบ้านผมเพราะว่า เดี๋ยวมันค่ำกว่านี้มันจะหนาวนะผม นี่ถือว่า ประสบ ผลสำเร็จครับกับการมา หาอยู่หากินนะผมนี่วันนี้ได้ปลาด้วยนะผม มันๆครับจริงๆปลายังเหลือเยอะนะผมแต่ว่ามัน พอเราลงไปจับเนี่ยมันก็เริ่มตื่นเนาะมันเริ่มตื่นมันจะจับยากโอเค ผมกับพ่อก็จะขอตัวกลับบ้านครับวันนี้นี่ได้ปลาแล้วไปมันๆ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาจับใหม่ผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ